บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง วันนี้ก็มายามไส้เนาะ เขางามหลายครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้า เขางามคักเลยอู้ แน่นอนนะครับพี่น้องตอนนี้กำลังยามไส้อยู่ มาเบิ่งในกันครับมาร่นมาร่นว่าสิหมานบ่ ยามหายามหน้าเสามากกับหายามไส้ยามมองครับพี่น้อง เอา จะได้หยังเนาะ หอยเสลีบ่ อ้านคือบ่เอาบ่หอยเสลี เอาไปต้มได้บ่ได้บ่มันเป็นจังไดกินบ่ได้บ่
มามาได้
ใส่ยังมือละ
ไอ้หมด
บ่ เอามาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่
เออมาตัดงาก่อน
โอ้ย ถือบักหอยเสลีครับพี่น้องเขาอุดง่าอยู่จอคอเลย
ตัดงาออกก็ได้ งา
โอ้ย
เลย
มีแต่หอยเสลี
ผ่านมาผ่าน
โอ้ เดี๋ยวปลาขาวตัวเดียวตีนดองๆครับพี่น้อง ปานปลามันอยากลงอยู่ได้เนาะ
อยากลงอยู่แต่หมดหอยไปตัด
แต่มันติดบักหอยก่อน
อืม
โอ้
เรียบร้อย
คือบ่เอาอันนั้นมาใส่ตรง
ตรงแต่ถ้าว่าเขาปล่อยน้ำปุ๊บ น้ำท่านี่สิแห้งเลยถ้าผมขาด
บ่ โอ้
นี่ก็จะว่าใส่ใส่ดักไว้คืออยู่
อืม
บ่ผ่านดอกครับสำหรับ
มีแต่หอยเสลีครับพี่น้อง หากินง่ายๆแบบของบ่ฮู้แลนเนาะ หอยเสลีมันวะ
เดี๋ยวสิมาดักคน
<laughs> เสียง เสียงเทดังกุกเลยครับพี่น้องแต่บ่แม่นป้าเนาะ หอยเสรี เอ้ย
เปิดน้ำก่อนบัด
เปิดน้ำมาเลยบ่นี่
บ่สิฟังไว้
บ่ น้ำบ่รวดเนาะปีนี้เห็นรวดก็พอสิได้ตรงป้าอยู่เนาะ
ตรวจตรงป้า
โอ้ แต่ว่าปลามันก็ใหญ่แน่แล้วเด้ ปีนี้ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ โอ้ปีนี้เขางามหลายครับพี่น้องอยู่แถวตำบลปราสาทเขางามแห้งครับ พอได้เกี่ยวอยู่ปีหน้าก็ปีนี้น้ำบ่ท่วมเนาะ น้ำบ่รวดก็เลยบ่ได้ตรงให้ตรงป้าเนาะโอ้เว้าบ่ค่อยคล่องเลยเสามาแรงมาบ่ได้ถอน แน่นอนเลยครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศเขางามใช่ปะ
ที่นี่
เขางามแม่ เขางามทุกคนเนาะปีนี้ มาใส่ใส่กับบ่ถือกับพี่น้อง ถือแต่คุณนายหอยเซอรี่เพิ่นว่า ก็เลยสิบ่เรียกเขาเศร้าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้คือสิได้เข้าร้านค้าคือเก่าคือเดิมเนาะ ประจำเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าหากินบ่ได้บ่หมาน เป็นธรรมชาติของคนอีสานครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าคือเดิม เขามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานในเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมมื้อนี้ก็ให้มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าคือเดิม อ่านเขาพี่น้องเฮางามหลายครับปีนี้ เขาสูงงาม พอได้เกี่ยวอยู่เนาะปีนี้เนาะ
ผ่าน
โอ้แน่นอนเลยเขางามแห้งครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเพราะว่าหาใส่ใส่กับประมาณ
น้ำบ่ทันรวด
อืมน้ำบ่รวดถึงแต่บ่คอยเซอรี่คุณนายเซอรี่เพิ่นเราวะ อ่ะอิหยังก็เอาไปแล้ววะพอได้ต้ม คือสิบ่มีร้านค้าเนาะมื้อนี้โอ้ย ครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็สวัสดีตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมบ่าวเชียงคานกับบ่มีหยังครับมื้อนี้ให้เบิ่งบรรยากาศ ก็สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ